สวัสดีครับผม สายญา โนนสังครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ บ่ได้มาโดนพี่น้อง ไปครับผม ของเก่านี่แหละครับ โอ้โห สิไปทางไหนล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ย มีแต่ตมเลยพี่น้องเอ้ย ทางไหนพี่น้อง มีแต่ตม มีแต่ตม โอ้ย ตาย ตาย โอ้ หาทางไปครับพี่น้อง ดินล่มหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผมยกย่อพี่น้อง โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้อง ดุกใหญ่มันจะใส่ขึ้นดิ มันขึ้นดิ ปลาดุกขึ้นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดูพุ่นอ่ะ โอ้ ถืกจั่นพี่น้อง จั่นบักใหญ่เลยครับ โอ้ย เอาพอช็อตเด็ดพอดีพี่น้อง ไป ไปมองคุณแล้วเฮา ถืกจั่นเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ย ชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮกกว่าเก่าพี่น้อง หม่องหาอยู่หากิน บ่ได้มาโดนแล้วครับ พอจะมาพ้อหน้าเพิ่นครับมื้อนี้ ปลาจั่นครับ โอ้ย
ปลาผักปลาหญ้านี่ครับ
<laughs> หม่องนี้มาโดนจนมี นี่ครับ กะเพราตะไคร้มีเบิดครับ เคียงครบครับอยู่นี่ เมื่อกี้เฮากำลังเป็นดอกครับ ข่าตะไคร้ ตะไคร้ก็งามแล้ว ใบกะเพราก็มีครับ ใส่ต้มปลา ดุก บักดุกเขาจั่นพี่น้อง หม่องอยู่เป็นไงพี่น้อง โอ้ย มาตรฐานเลย เป็นสองชั้นแล้วเด้อพี่น้อง มาแต่ก่อนนี่นอนดูดิน ตะขบเฮาก็ใหญ่แล้ว บ่ได้มา 3 เดือน ไปมาลุ้นนำกันพี่น้อง จวด
จักสิหว่านจั่งใด
มาลุ้นกันอีกพี่น้อง มาสุดท้ายได้อพี่น้อง ได้จะได้กลับแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นฝูงเลยพี่น้อง พี่น้อง มาเป็นฝูงเลยครับ โอ้ มาเป็นฝูงพี่น้อง โอ้ สิได้กลับบ่ล่ะพี่น้อง มาเป็นฝูงเลย <laughs> สิได้กลับบ่ครับ <laughs> มาเป็นฝูงเลยพี่น้อง โอ้ สิได้กลับบ่ อีกจักเทื่อเนาะพี่น้อง ว่าสิกลับกันได้ โอ้ย มาเป็นฝูงเลย อีกจักเทื่อนะพี่น้อง <laughs> กำลังสิกลับอยู่ มีงานพอดีพี่น้อง แล้วจะได้กลับ มีโอกาสก็สิได้มาพี่น้อง ช่วงนี้ฝนมันก็ว่านั่น มีเวลาจะได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องให้เบิ่งคือกันนะครับผม ลองมาอีกพี่น้อง จักเทื่อพี่น้อง สามตัวพี่น้อง สามตัว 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 มันสิได้เมือบ่ล่ะพี่น้อง มันสิได้กลับบ่ล่ะ <laughs> มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ สิได้กลับบ่ มาหาน้าเพิ่นคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว ทางเข้าฝนตกช่วงนี้มันบ่ได้มาครับ เป็นเดือนเลยครับ แต่ว่ามีโอกาสจะมาให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผมก็อยากมาเลย <laughs> อ่ะ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ สุดท้ายสุดเป็นคือบ่ เรื่องที่แถมพร้อม สี่ตัวพี่น้อง สี่ตัว โอ้ย ข้าวตกหล่น ตกใจพี่น้อง อีกแล้วครับผม เอาแถมอีกจักเทื่อพี่น้อง ปลากำลังมา โอ้ ไป ผมแถมได้พี่น้อง เอาเลย แถมดิ หมานบ่ จะได้ไปจากหน้ามัน <laughs> เอา เอา โอ้ สามตัวพี่น้อง แถมได้นี่ แถมได้นี่ สามตัวครับผม ปลาก็มีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง ใส่นี่เลยครับ อ่ะ แถมบัดนี้สุดท้ายอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> เออ น้ำมันเพิ่ง เขาเจ้าเปลี่ยนได้สองมื้อแล้วก็เปิดน้ำแล้วมันสิมีน้ำใหม่มาเลยพี่น้อง ปลาก็บ่ทันได้คักปานใดนะครับ ก็เป็นจั่งซี้โดยปกติของมันนะครับผม แต่ปลานิลเก่านั่นดั้งเดิมมันบ่ค่อยเห็นดอก มีแต่ปลาซุมพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มา เป็นปลานิลคือกันแหละ แต่มันสิเป็นคล้ายๆ ปลาทะเลครับผม ไปครับ บัตรแถมครับ แถมตัวนี้แถม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวแถมเทื่อสุดท้ายครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม โอเคครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวก็คลิปนี้ผมก็จะไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิมาสรุปผลงานมื้อนี้จักหน่อยนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม นี่แหละครับผม ก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย มา 2 ชั่วโมงนี่แหละ เพราะเขาจะมาก็ปลาเขาจะออกพี่น้องก็ นี่แหละครับผม พอได้ต้ม พอได้ทอดอยู่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ สายญา โนนสังก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินพี่น้อง บ่ได้มาเฮ็ดโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้มาให้พี่น้องเบิ่งคลิปโดนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำได้เด้อครับผม ช่องสายญา โนนสัง กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ให้เอฟซีทุกคนหรือว่าผู้ติดตามทุกท่านก็อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ สายญา โนนสังครับ กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง แล้วครับผม พอได้กินอยู่ครับ โอเคครับผม